วันนี้น้องฟิวเจอร์ได้อะไรบ้างครับบรรยาย
แบบนี้
บรรยายท่านผู้ชมดูกันหน่อยลูก มันคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไรมันคืออะไร
แต่ว่าเป้
มันคือสกูตเตอร์ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาประกอบสกูตเตอร์กันเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอามาแกะข้างล่างลูก มานี่เลย นี่เลย เอา ต้องประกอบสกูตเตอร์ดูดิ
อันนี้จะต้องเปิดตรงนี้
ใครเป็นคนซื้อให้
ไปซื้อให้
แม่เหรอ แม่ซื้อสกูตเตอร์ให้น้องเหรอ
แล้วเจ้าของที่โฟโต้ไง
โอ้อย่าทำแรงสิลูกเดี๋ยวมันก็พังหรอก นั่นไงรูปภาพในการประกอบ เปิดดูสิ เปิดดูสิ แกะได้ไหม
นี่มันมีหลายแบบเลย
ไหน มันมีหลายแบบด้วย มันมีคันโยก แฮนด์จับ
อะไร
เอาเอาอันนี้มาก่อน
โอ้ยต้องซื้อนมขนาดนี้เลย <laughs> ทำไมได้นมเยอะจังเลยลูก ได้นมเยอะมาก
ใส่ยังไง
แม่ใส่เป็นไหม นี่ไงมันต้องขันน็อตออกก่อน
โอ้ยเราไม่มีใจจวงเลย
มันมีใจจวงไหม มันมีใจจวง เดี๋ยวดูกันดิ
แต่มัน รถแบบนี้ต้องประกอบยังไง
นี่ไงมันต้องเอาใจควง
อันนี้ต้อง
มีไขควงไหม
ไม่
มีป่ะ
อ๋อ ใส่ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ใส่ โอ้ย เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ใส่ด้วยนี่นี่อันนี้ต้องใส่ด้วย ไหนดูดูภาพอันนี้ ไหน
เฮ้ยเขามีไขควงอันเล็กๆมาให้นี่งอๆอย่างเงี้ย อยู่ไหนอะ
ไม่มี ใส่ตรงนี้ไอ้ถุงนี่วะ
ถ้ามีไก่เครื่องประกอบก็ไม่มีไก่เครื่องให้มันอยู่
คือมันไม่มีไขควง
มีไหม
งงมาก มันไม่มีไขควงเลย
มันทำแบบนั่งก็ได้
เราจะประกอบให้ดูนะน้องฟิวเจอร์ตอนโต
ประกอบแบบนั่งก็ได้เอาอันนี้ขึ้นมา
เอาไขควงมาเถอะ
เอ็ดเอ็ดแบบนั่งก็ได้ดิ
ปูมีไขควงปะ
ปูมีไก่พวงเป้า ปูก็ไม่มีไก่พวง
<laughs>
โอ้ยมันยังไม่เสร็จเลยไป